สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิว หนึ่งต่อหนึ่งร้อย Mandala นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน PZN Hobby Shop ด้วยนะครับ ที่ส่งหุ่นตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ถ้าท่านใดดูรีวิวแล้วสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับของเจ้า หนึ่งต่อหนึ่งร้อย Mandala ตัวนี้นะครับผมถูกวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แผง runner มีทั้งหมด สิบเก้า แผง ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาทถึง พัน ต้นๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวแกะกล่อง unbox เจ้า Mandala ตัวนี้นะครับผมได้อัปโหลดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ในช่อง YouTube MR.GUNPLA Builder นะครับผมหรือว่าคลิกที่ปุ่มตัว i มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการประกอบเจ้า Mandala เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ชิ้นส่วนส่วนใหญ่นะครับจะเป็น Undergate ซะส่วนมากเลยนะครับผมแล้วก็การประกอบเนี่ยผมว่าไม่ได้ติดปัญหาอะไรมากมายนะครับ การประกอบเนี่ยไหลลื่นอยู่พอสมควรเลย คล้ายๆกับเราประกอบเอ่อพวก Master Grade ของทางบันไดนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ แต่ก็ยังพอจะมีจุดที่ควรระวังไว้ด้วยนะครับจุดที่ควรระวังจุดแรกนะครับผมก็คือบริเวณเขาของหัวตรงนี้นะฮะคือมันมีลักษณะที่ยืดยาวออกมาจากตัวหัวอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีความแหลมแล้วก็มีความบางในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตรงเนี้ยคือมันจะเกี่ยวนิ้วเกี่ยวมือเราได้ง่ายเลยนะครับ ก็ระวังทำมันหักด้วยนะครับจุดข้อควรระวังในการประกอบอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นในส่วนของกระโปรงข้างตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมดูจากแผง runner เนี่ยผมคิดว่าไอ้ชิ้นเนี้ยจะเป็นโล่นะครับ เพราะว่ามันดูใหญ่นะครับผมแต่ความจริงแล้วมันคือกระโปรงด้านข้างของตัวหุ่นนะครับ ซึ่งจุดที่ควรระวังนะครับก็คือการที่เราประกอบชิ้นฝาปิดตรงนี้นะฮะยัดเข้าไปกับตัวแกนสีเทานะครับผมซึ่งพอเรายัดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวแกนสีเทาเนี่ยมีอาการเกิดขึ้นฝ้านิดหนึ่งนะฮะ คือผมลองพยายามอย่างเบามือแล้วทุกชิ้นเลยนะครับผม แต่มันก็ยังขึ้นฝ้าทุกชิ้นนะฮะ ตรงนี้คือพยายามจับมันยัดให้เข้าแบบทีเดียวนะฮะ แต่ไม่ต้องยัดแรงไม่ต้องง้างมันมากนะครับ แล้วก็แนะนำนิดนึงนะฮะ เวลาเปิดปิดไอตัว ฝาตรงนี้นะฮะ อย่าพยายามเปิดปิดมันบ่อยนะครับ เพราะว่าไอตัว ฝามันก็จะไปงัดกับชิ้นส่วนที่เป็นสีเทานะครับ มันก็อาจจะทำให้เดือยมันหักได้นะครับ ตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าจะเปิดจะปิดเนี่ยก็ขอให้อย่าเปิดปิดบ่อยนะฮะ ซึ่งตรงจุดนี้นะฮะ มันจะต้องทำการเปิดเพื่อที่จะเอาไอ้พวก เอฟเฟกต์ missile ตรงนี้สีเหลืองตรงนี้นะฮะ ถอดไอ้ชิ้นสีแดงออกแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะฮะ คือก็พยายามเลือกเลยนะครับ ว่าจะให้ตัวหุ่นเนี่ยโชว์เป็นแบบยิง missile หรือว่าจะไม่โชว์นะครับผมก็ลองเลือกกันดูนะครับ ในส่วนต่อมานะฮะจุดระวังอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ part effect ตัวกระสวยนะฮะไอพ่น missile ตรงนี้นะครับผมซึ่งไอตรงดอกๆตรงนี้นะฮะมันแหลมมากๆเลยนะครับตรงนี้เวลาประกอบจับ ชิ้นนี้นะฮะยัดเข้าไปในตัวชิ้นแหลมๆตรงนี้ก็ระวังมันทิ่มนิ้วด้วยนะครับแล้วก็ระวังจะทำไอตัวปลายแหลมๆคมๆตรงนี้หักด้วยนะครับ ในส่วนของการติด decal น้ำนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะผมถือว่าคุณภาพ decal น้ำเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับมีพื้นผิวที่ไม่ได้บางมากเกินไปนะครับแล้วก็การแปะติดยึดเกาะนะครับพวกกาวพวกอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ สรุปโดยรวมของการประกอบนะครับถือว่าไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไรมากมายนะฮะประกอบได้ไหลลื่นนะครับผมตัวนี้นะไม่มีเหลาไม่มีคว้านไม่มีกาวเลยนะครับถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับการประกอบ โอเคครับเรามาดูในส่วนของ detail รายละเอียดของเจ้า Mandala กันนะครับผมก็เริ่มจากขนาดของตัวหุ่นนะครับหุ่นที่ติด backpack แล้วนะครับผมก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับแล้วก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ขนาดตรงนี้นะครับไม่ได้รวมพวก part effect ที่ติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับในเรื่องของ detail นะครับผมหุ่นตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่ามี detail มาให้ในระดับปานกลางนะครับผมพอให้ได้ตัดเส้นกันอยู่บ้างนะครับส่วนลวดลายสีสันตามตัวนะครับผมอาจจะเป็นสีแปลกใหม่ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะฮะมาในโทนที่แบบว่าเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับผมเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับอะไรประมาณนี้นะหุ่นสีประมาณนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับก็ดูแปลกตาดีแต่ว่าในมุมมองของผมก็ถือว่าเป็นหุ่นที่มีสีสวยใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของ decal น้ำที่ติดตามรอบตัวหุ่นนะครับก็ให้มาอย่างพอดิบพอดีนะครับไม่ได้ทำให้ตัวหุ่นเนี่ยดูรกเกินไปนะครับผมรวมถึงเวลาใส่ part effect เข้าไปแล้วเนี่ยตัวกระสวย missile ที่ยิงออกมาตามจุดต่างๆของตัวหุ่นเนี่ยทำให้หุ่นดูอลังการดูสวยมากขึ้นนะครับแต่ก็แอบขัดใจนิดนึงนะฮะตรงกระโปรงด้านข้างนะครับถือว่าแบบใหญ่โตมโหฬารเกินไปนิดนึงนะครับผมตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นโล่ซะด้วยซ้ำนะครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับผมเริ่มจากส่วนหัวนะครับส่วนหัวเนี่ยสามารถที่จะขยับตรงคอก้มเงยได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวการเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยก็ทำได้นะครับผมรวมถึงตรงหัวนะ ก้มเงยได้นะครับแล้วก็การหมุนนะครับหมุนได้ ประมาณนี้นะฮะผมแต่ว่าเวลาขยับหัวเนี่ยผมอยากจะให้ระวังตรงเข่านิดนึงนะครับต่อมาจะเป็นบริเวณตรงหน้าอกนะครับตรงนี้นะฮะเราสามารถเปิดมันออกมาได้นะฮะจะเจอข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถเปิดออกมาได้เพื่อโชว์ cockpit ด้านในนะฮะแต่ว่า cockpit เนี่ยจะอยู่ลึกอยู่นะครับผมถ้าใช้ไฟส่องเนี่ยก็จะเห็นเป็นนักบินเนี่ยนั่งขับหุ่นอยู่ข้างในนี้นะครับในส่วนของช่วงเอวนะครับสามารถที่จะก้มหรือว่าเงยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับต่อมาเป็นจุดขยับของแขนนะครับผมเริ่มจากหัวไหล่เลยนะครับตัวเกาะหัวไหล่เนี่ยสามารถยกขึ้นมาได้สูงขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณปีกตรงนี้นะฮะของเกาะหัวไหล่นะครับ สามารถที่จะขยับขึ้นลงได้นะครับ ตรงเกาะตรงนี้ก็จะมีการขยับได้นิดนึงแบบนี้นะครับ ตัวต้นแขนนะครับ สามารถที่จะหมุนได้ซ้ายขวานะครับ ในส่วนของข้อศอกนะครับ สามารถจับยกขึ้นมา สอง จังหวะได้พับได้ประมาณนี้เลยนะครับ จุดขยับของมือนะครับ สามารถหมุนได้รอบนะครับ ผมเป็นบอลจอยนะฮะ ขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ พอเราเอาแขนมาประกบกับลำตัวนะครับ ผมจะทำให้ตรงจอยตรงบริเวณที่เชื่อมกับแขนกับลำตัวตรงนี้นะฮะ สามารถพับโยกออกมาได้นะฮะ ซึ่งโยกออกมาได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ เป็นแบบ butterfly joint นะครับ ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยขยับแขนมาด้านหน้าได้ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็พับไปด้านหลังได้ขนาดนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราสามารถกางแขนขึ้นไปได้ประมาณนี้นะครับ เก้าสิบ องศา รวมถึงหมุนแขนขึ้นลงได้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของจุดขยับตัวกระโปรงหุ่นกันนะครับ ผมเริ่มจากเกาะบริเวณด้านหน้าของกระโปรงนะครับ สามารถที่จะพับขึ้นนะฮะลงได้นะครับ จะจับบิดซ้ายขวาก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะฮะเป็นบอลจอยนะครับ ในส่วนกระโปรงด้านหลังนะครับ สามารถที่จะพับขึ้นพับลงได้นะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถกางซ้ายขวาได้นะครับ ต่อมาจะเป็นในชุดของกระโปรงด้านข้างนะครับผมตรงนี้นะฮะจะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับอ่าเป็นบานพับแบบนี้นะฮะเราสามารถที่จะเปิด นะฮะ จับขยับตรงนี้นะฮะแต่ว่าอย่างที่เตือนไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้าง เอ่อไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะเวลาง้างเวลางัดเนี่ยมันจะขึ้นฝ้านะฮะแล้วก็ระวังเดือยหักนะครับผมอย่าขยับมันเปิดปิดมันบ่อยนะครับพอเปิดมันออกมานะฮะก็จะเจอเป็นหัวกระสุน missile ซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้นะครับก็จะมีซ่อนแบบนี้ทั้งหกจุดเลยนะครับ จุดขยับของแกนกระโปรงด้านข้างนะฮะสามารถที่จะหมุนไปข้างหน้าหมุนไปข้างหลังได้นะครับ แล้วก็กางขึ้น พับลงได้นะครับ รวมถึงสามารถพับกระโปรงไปด้านหลังแบบนี้ได้นะครับผม พอเอากระโปรงมาเสียบเข้ากับลำตัวของตัวหุ่นนะครับจะสามารถทำให้ตัวหุ่นเนี่ยหมุนขยับซ้ายขวาได้แบบนี้นะฮะรวมถึงเอียงซ้ายเอียงขวาได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นจุดขยับของช่วงขานะครับผมตัวขาของหุ่นนะฮะสามารถที่จะพับหัวเข่านะครับแบบนี้นะฮะพับลงมาได้สองจังหวะนะครับซึ่งจังหวะที่สองนะครับจะทำให้ตัวเกาะด้านในหัวเข่าตรงนี้นะฮะขยับตามลงมาด้วยนะครับส่วนเกาะหัวเข่าตรงนี้ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ ในส่วนของเกาะบริเวณข้อเท้านะครับผมเกาะด้านหน้าตรงนี้นะฮะสามารถพับขึ้นลงได้นะครับรวมถึงหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเกาะบริเวณด้านข้างนะฮะของข้อเท้านะครับก็สามารถหมุนขึ้นลงนะฮะได้นะครับขยับได้นะครับแล้วก็ กางออกมาได้นะครับเพราะตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่เป็นบอลจอยนะครับ ส่วนเกาะข้อเท้าบริเวณด้านหลังตรงนี้นะฮะสามารถพับขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของเท้านะครับสามารถจับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับผม นอกจากนี้นะครับยังสามารถเตะไปข้างหน้าได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เตะไปข้างหลังได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนบริเวณปลายเท้าแล้วก็ตรงส้นเท้านะครับขยับอะไรไม่ได้นะครับ โอเคครับพอเราเอาตัวขานะครับผมมาเสียบเข้ากับบริเวณลำตัวของตัวหุ่นนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยขยับแกนตรงนี้ได้นะฮะเพื่อปรับองศาของตัวแกนขานั่นเองนะฮะสามารถปรับระดับได้นะฮะขึ้นลงแบบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับบริเวณตรงต้นขานะครับสามารถจับบิดหมุนซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการกางขานะครับสามารถกางขาขึ้นมาตั้งได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เตะขาได้ไปข้างหน้านะฮะ สูงประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของจุดขยับตัว backpack นะครับผมก็เริ่มจากตรงปีกทั้งสองข้างนี้นะฮะจะมีแกนอยู่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะพับมาข้างหน้าแล้วก็พับไปข้างหลังได้แบบนี้นะครับรวมถึงหมุนขึ้นลงได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวปีก backpack นะครับจะมีตรงนี้นะฮะทั้งหมดหกชิ้นนะครับเป็นบานพับบานเปิดนะครับก็สามารถที่จะเปิดออกมาได้นะฮะก็อาจจะต้องแงะแงะนิดนึงนะครับผมนี่ เปิดออกมานะฮะก็จะเจอหัวจรวด missile ซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้ทั้งหกชิ้นนะครับผม แล้วก็ท่อพลังงาน thruster ด้านหลังตรงนี้นะฮะสามารถปรับจับระดับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นตัวแกนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะของ backpack นะครับผมเราสามารถที่จะเอามาเสียบบริเวณด้านหลังหุ่นตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อเชื่อมต่อ backpack กับตัวหุ่นเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ พอติด backpack เข้าไปแล้วก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Accessory แล้วก็อาวุธที่ติดมากับเจ้าหนึ่งต่อหนึ่งร้อย Mandala นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละชิ้นมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับในส่วนของ Accessory ชิ้นนี้นะครับผมเป็นในส่วนของพวก Part Effect นะฮะเป็น part จรวดที่ถูกยิงออกมานะครับผมพร้อมกับเป็นเหมือนแบบกระสวย missile นะคะเป็นสีเหลืองใสแบบนี้นะฮะซึ่งทั้งหมดนะครับผมจะมี สิบสี่ ชิ้นนะฮะซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นชิ้นยาวนะครับแล้วก็จะมีชิ้นสั้นนะฮะแบบนี้นะครับหรือว่ารวมถึงจะมีกระสวยเรียกกระสวยเรียกเอ่อ missile แล้วกันนะฮะที่มันมีองศาเนี่ยแตกต่างกันนะฮะเพื่อเกิด การแบบให้มีมิตินะฮะผมเวลาเรายิงจรวดออกมาเนี่ยมันก็จะไปคนละทิศคนละทางกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องดูดีๆนะครับผมว่าแต่ละประเภทแต่ละรูปทรงของตัวจรวดนะครับ missile ตรงนี้นะฮะติดอยู่ที่ตำแหน่งไหนของตัวหุ่นบ้างนะครับก็ดูจากในคู่มือได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะฮะตรงนี้ผมถอดเอ่อกระโปรงด้านข้างของตัวหุ่นออกมานะครับจะได้สะดวกต่อการติดตั้งนะครับก็ทำได้ทำการเปิดฝาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจะเจอหัวแดงๆตรงนี้นะฮะเป็นหัวของ missile นะครับสามารถที่จะแกะออกมาได้เลยนะฮะแต่ก็ตอนแกะเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับมันหลุดง่ายอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดมือและดีดหายไปนะครับผมตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับเอาไอ้ตัวหัว missile นะฮะสีแดงตรงนี้นะครับมาเสียบเข้ากับตัว part effect นะฮะตรงหัวจรวดนะครับมันก็จะได้เป็น missile หัวแดงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเอามาติดตั้งเสียบกับรูตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ปรับองศาปรับอะไรเอานะครับอ่ามันก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งจุดข้อควรระวังนะฮะก็คือไอ้ตรงแหลมๆตรงนี้นะฮะคือมันคมมากนะครับตรงนี้แล้วเราจะต้องจับดัดจับอะไรของมันเนี่ยมันทำให้แบบว่ามันอาจจะทิ่มมือได้นะครับ อาวุธชิ้นนี้นะครับก็คือ beam rifle นั่นเองนะครับผมก็ detail เนี่ยก็ถือว่ามีมาให้ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการแปะ decal น้ำเข้าไปนะครับผมในส่วนของลูกเล่นปืนนะฮะก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะจับขยับจับอะไรไม่ได้นะฮะมีแค่ตรงปลายกระบอกเนี่ยที่มันหมุนๆได้อยู่นะครับผมที่เหลือก็คือเอาไปให้หุ่นมันจับนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือ beam saber นั่นเองนะฮะก็จะเป็นสองส่วนนะครับผมจะเป็นด้ามจับนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็น part effect สีเหลืองเป็นลำแสงออกไปเป็นดาบแบบนี้นะฮะซึ่งเราสามารถถอดแยกออกจากกันได้นะฮะ แบบนี้นะครับ ซึ่งพอแยกถอดออกมาแล้วนะฮะตัวด้าม beam saber ตรงนี้สามารถเอาไปเก็บได้นะครับ โดยวิธีเก็บด้าม beam saber นะฮะเราสามารถเสียบเข้าไปตรงบริเวณชิ้นเกาะกระโปรงด้านข้างของตัวหุ่นนะครับแบบนี้อ่า ก็จะเก็บไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับ มาดูในส่วนของมือ ต่างๆนะที่มีมาให้นะครับผมก็อันนี้นะฮะคู่แรกจะเป็นมือถืออาวุธนะฮะซึ่งจะมีแกนข้างในตรงนี้ด้วยนะครับที่เอาไว้เสียบกับอาวุธเพื่อให้ถือได้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ในส่วนมือคู่นี้นะครับจะเป็นมือที่ทำท่าเหมือนกำลังเหนี่ยวไกปืนนะครับผมแล้วก็จะมีแกนด้านในมือตรงนี้เพื่อเสียบกับอาวุธเช่นเดียวกันนะครับ มืออีกคู่นะครับจะเป็นมือแบนะครับผมในส่วนของหุ่นตัวนี้นะครับมี Action Base มาให้ด้วยนะครับรูปร่างหน้าตาฐาน Action Base เนี่ยมาในทรงแบบสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะส่วนลูกเล่นการขยับของ Action Base นะครับก็คล้ายๆ Action Base ทั่วไปเลยนะครับก็จะมีตรงนี้นะฮะที่เป็นเหมือนแกนเอาไว้ล็อกนะครับผมล็อกตำแหน่งไม่ให้มันขยับนะครับเราสามารถที่จะปลดล็อกตรงนี้นะฮะปลดล็อกปุ๊บ ลงมานะครับ ก็จะสามารถปรับองศาของ Action Base ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงตรงนี้นะฮะจะมีแกนล็อกเช่นเดียวกันนะครับ เราคลายล็อกมันออกมาแบบนี้นะฮะสามารถที่จะยืดหดนะฮะความสูงของตัวขา Action Base ได้นะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับจะเอาไว้เสียบกับตัวหุ่นนั่นเองนะฮะก็จะมีแกนล็อกตรงนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะล็อกไอ้ตรงชิ้นนี้นะฮะไม่ให้สามารถขยับได้นะครับ อันนี้คือเราปลดล็อกอยู่นะฮะก็จะสามารถปรับองศามุมตรงนี้ได้นะครับ แต่พอเราได้มุมที่เราโอเคแล้วนะฮะเราก็เนี่ยฮะพยายามหาจุดที่มันลงล็อกนะฮะเราก็จะดันล็อกได้เข้าไปแบบนี้นะครับ พอดันล็อกเข้าไปสุดแบบนี้นะฮะไอ้ตรงแกนตรงเนี้ยก็จะถูกล็อกแน่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาสรุปภาพรวมกันนะครับสำหรับเจ้า หนึ่งต่อหนึ่งร้อย Mandala ตัวนี้นะครับผมเริ่มจากการประกอบนะครับ เจ้าหุ่นตัวนี้นะฮะประกอบได้ไม่ยากนะครับ ความซับซ้อนเนี่ยอยู่ในระดับประมาณ Master Grade ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ปัญหาในการประกอบนะครับ ไม่เจอจุดที่มันประกบแล้วแบบแน่นเกินไปหรือว่าหลวมเกินไปนะครับ ตัวนี้นะฮะไม่มีคว้านไม่มีเหลาไม่มีกาวเลยนะครับผมก็ถือว่าประกอบได้ลื่นไหลในระดับหนึ่งเลยนะครับจุดที่ควรระวังจริงๆนะครับ ก็พวกฝาที่เอาไว้เปิดโชว์ missile ด้านในนะครับผมอย่างที่ผมบอกไว้ในตอนต้นคลิปนะฮะถ้าเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆเนี่ยไอตัวฝาเนี่ยมันจะไปงัดกับตัวแกนที่เป็นชิ้นสีเทานะครับมันจะขึ้นฝ้าได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ตรงนี้นะถ้าเปิดปิดบ่อยๆเนี่ยผมเกรงว่าไอตัวจอยเนี่ยมันจะขาดหักได้นะครับผมก็พยายามอย่าเปิดปิดบ่อยนะครับถ้าอยากติด missile เนี่ยก็ติดเข้าไปเลยนะครับ ในเรื่องรูปลักษณ์แล้วก็ detail รายละเอียดนะฮะหุ่นตัวนี้นะครับสีสันเนี่ยออกแบบมาได้ลงตัวดีนะครับเป็นสีแนวโทนแบบใหม่นะฮะที่ไม่ค่อยได้เห็นกับตัวหุ่นสักเท่าไหร่นะครับผมในเรื่องของ detail เดินเส้นรายละเอียดที่ให้มาเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะฮะให้มาลงตัวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับรวมถึงการแปะ decal น้ำรอบตัวหุ่นเนี่ยก็โอเคนะครับผม ในส่วนของจุดขยับตามตัวหุ่นนะครับก็บอกได้เลยว่าหุ่นตัวนี้นะฮะจุดขยับเนี่ยมีความแข็งแรงที่ดีอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้มีจุดหลวมเกินไปจุดแน่นเกินไปนะครับก็ยังพอขยับจับเล่นได้โดยที่ไม่หงุดหงิดหัวใจนะครับ ในส่วนของความคุ้มค่านะครับหุ่นตัวนี้นะฮะตอนเปิด pre นะครับผมราคาอยู่ไม่ถึงพันนะครับผมก็ประมาณแบบ แปดเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนราคาตอนนี้นะครับพันต้นๆเนี่ยยังสามารถหาได้อยู่นะครับผม ซึ่งราคาที่ผมบอกนะครับพันต้นๆนะครับผมถ้ามีโค้ดลดนะฮะในแอปส้มนะครับพอใส่เข้าไปเนี่ยยังไงราคาต่ำกว่าพันแน่นอนนะครับผมและสามารถซื้อได้ที่ร้าน PZN Hobby Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน PZN Hobby Shop ด้วยนะครับ ที่ส่งหุ่นตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมถ้าใครดูรีวิวแล้วรู้สึกชื่นชอบนะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามสามารถกด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามว่าหุ่นตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวเนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับทางช่อง MR.GUNPLA เนี่ยจะมีการไลฟ์สดประกอบหุ่นต่างๆด้วยนะครับผมซึ่งการไลฟ์สดเนี่ยผมก็จะประกาศในเพจ Facebook MR.GUNPLA Builder นะครับรวมถึงช่องทางทาง YouTube ก็จะโพสต์ไว้นะครับผมล่วงหน้านะฮะหนึ่งวันก่อนที่จะทำการไลฟ์สดประกอบนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปรีวิวตัวนี้กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเจอกันในรีวิวหุ่นตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ